รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ私たち夢見るアドレセンスです。
こんにちはจากจักรจี้ครับ
こんにちはมิกิอุงอุงค่ะ
รายการนี้เป็นรายการที่จะแนะนำเรื่องราวที่น่าสนใจ และเทรนด์ใหม่ล่าสุดจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ตั้งแต่อาหารการกินจนไปถึงวัฒนธรรมของญี่ปุ่น ด้วยรูปแบบการจัดอันดับ และอันดับที่ว่านั้นถูกจัดขึ้นโดยกลุ่มไอดอลที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมากจากวัยรุ่นญี่ปุ่นยูเมเมรุอะโดเรเซนสมาชิกของวงได้แก่โอกิโนะคาริน ยามาดะอาคาริ ชิดะยูมิ โอบายาชิเร และคิวกะ และผู้ที่จะเข้าร่วมการนำเสนอการจัดอันดับคือจักและมิกิ ทั้งสองจะมาถ่ายทอดความรู้สึกและประสบการณ์ที่ได้สัมผัสเพื่อคนไทยโดยเฉพาะนั่นก็คือ สนับสนุนโดยโตโยต้า ไดกิน คาโอ พลอมิส
私たちは今なんとバンコクのザ・スタイル・バイ・トヨタにいます。
はい、話題のスポットサイアムスクエアワンの中にあって気軽に遊べるスペースとして人気なんだよね。
日本の富士スピードウェイをリアルなシミュレーターでレースできたりすごかったよね。
タイにいながら東京お台場のメガブブをバーチャルで体験できてすごいよね。
และโชว์ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับ
ついに念願のタイに来ちゃったね。
いやもうすごい熱かったよね、ライブね。
ライブも熱くて、ファンの皆さんみんな盛り上がってくれて大成功だったよね。
タイでライブするの本当に楽しい。
楽しい。
またやりたい。
またやりたい。
และในวันนี้แหละครับผมจะแนะนำเรื่องอะไรดีฮะ
それでは早速私たちが調べて作った今日のランキングを発表しましょう。せーの、タイの中のジャパンスポットベスト3。イエーイ。
ที่ผ่านมาสาวๆสมาชิกยูเมะเอโดได้แนะนำสถานที่ที่น่าสนใจในประเทศญี่ปุ่นให้กับแฟนๆชาวไทยมาแล้วนะครับ แต่ในวันนี้พวกเธอได้มีโอกาสมายังประเทศไทยอีกครั้ง ก็ได้ขอให้ทางทีมงานว่าอยากจะแนะนำสถานที่ที่มีกลิ่นอายของวัฒนธรรมญี่ปุ่นในประเทศไทยดูบ้าง การจัดอันดับพิเศษกับสุดยอดของกลิ่นอายแบบญี่ปุ่นที่สัมผัสได้ในประเทศไทย อันดับที่ 3 กลิ่นอายที่หอมหวานความอร่อยต้นตำรับแท้จากญี่ปุ่น เรามากันที่ย่านการค้าในโซนสุขุมวิทนะครับ ที่นี่มีสินค้าจากประเทศญี่ปุ่นให้เลือกซื้อกันมากมาย รวมไปถึงอาหารแล้วก็ของสดต่างๆอีกด้วยครับ
ใช่วันนี้ร้านเยอะมากเลยจะบอก
はい、第3位はこちらの日本ストリートです。
すごいね、日本語のお店がたくさんありますね。
เหมือนเดินญี่ปุ่นเลยเนาะ
ใช่ทุกป้ายทุกอย่างเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยนะทั้งซอยเลยตั้งแต่เดินเข้ามาเนี่ย
すごいラーメンとか
ね、日本食がたくさんあるね。日本食といえば何だろう。
ラーメン。
ラーメン。
ปลาดิบซาชิมิ
ของหวาน
お菓子
ね。
あ、あれスーパーじゃない？スーパー知ってる？あそこのスーパー。
富士スーパー。
富士スーパー。
ที่นี่ก็คือฟูจิซุปเปอร์สินค้ามากมายอย่างของกินของใช้เครื่องดื่ม หรือขนมขบเคี้ยวจะถูกส่งตรงมาจากญี่ปุ่นมาที่นี่เลยครับสำหรับคนญี่ปุ่นที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยแล้วก็จะขาดร้านนี้ไม่ได้เลยทีเดียว นอกจากซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ยังมีร้านจากญี่ปุ่นอีกหลายร้านเลยทีเดียวครับ
洋食のお店があるよ。
ほら。
นี่อะไรร้านโยโยเต
わかる洋食って。洋食っていうのは日本食のジャンルの一つで、海外から来たものを日本で独自に発展させたものが洋食っていうんだよ。
เหรอเฮ้ยมีแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย
そう、だからいろんな種類がある。ハンバーグとか
ハンバーグとかドリアとオムライス、超美味しそうだね。
เดี๋ยวก่อนถ้าอย่างนี้แบบไม่รอช้าไปกินกันเลยไหม
กินเลยเหรอ
食べダメでーす。
今日はミキとジャックはちょっと違うところに連れてきたいの。
ไม่กินนี้เหรอ
ここじゃないの。
แล้วมาแนะนำทำไมเนี่ยโอ้โหอยากกินนะเนี่ย
お腹空いた前に早速行っちゃおうか。
ไปไปรีบไปรีบไปไม่รู้ของกินหรือเปล่าไปก่อนละ
ช่วงหน้ากลับมาพบกับกลิ่นอายที่หอมหวานจากประเทศญี่ปุ่น อย่าเพิ่งลุกไปไหนกันนะครับ
Doki Doki Japan
Doki Doki Japan
ร้านที่สาวๆอยากแนะนำจะเป็นร้านแบบไหนกันแน่นะ
ジャックとミキを連れてきたかったのはここです。日本のレシピでいろんなケーキを提供してくれるカスタード中村さんです。じゃあ早速入ってみようか。
ร้านเนี้ยเหรอ
ケーキケーキ
ร้านเค้กน่ากินอ่ะ
ที่นี่ก็คือร้านคัสตาร์ดนาคามุระ ร้านเค้กต้นตำรับญี่ปุ่น
Go
こんにちは。あー、パンの匂いがすごいいい香りする。いい香り。
甘い匂い。
คือขนมปังเยอะมากนะฮะร้านนี้เฮ้ย
ทำแบบน่ากินแล้วก็น่ารักด้วยเนาะ
เค้กมีเค้กด้วยอ่ะ
น่ารักน่ารัก
สวัสดีครับโอ้โหตู้เค้กมีเมนูแนะนำอะไรบ้างครับมันเยอะไปหมดเลือกไม่ถูก
Strawberry shortcake ค่ะอันดับหนึ่ง
อันนี้เหรอฮะ
ค่ะ
สตรอเบอรี่ shortcake โอ้นี่นะฮะ
ショートケーキ
ว้าว
อาคารินและคิวกะเลือกสตรอเบอรี่ shortcake ซึ่งเป็นสินค้าขายดีของที่นี่นะครับ ส่วนจากกับมิกิเลือกเค้กมูสช็อกโกแลตฟังดูแล้วก็น่ากินทั้งคู่เลยนะครับ เค้กครีมสดก็เป็นของหวานที่หาทานได้ค่อนข้างยากในประเทศไทย นั่นก็เพราะว่าเป็นเค้กที่ไม่ทนต่อสภาพอากาศที่ร้อนของบ้านเรานะสิครับ แม่แล้วรสชาติจะเป็นยังไงกันบ้างนะ
คืออันเนี้ยถ้าใครที่ชอบเค้กแบบเต็มๆคำเนี่ยอันนี้แนะนำเลยนะคะอย่างที่บอกไปเป็นชั้นหนาๆแล้วก็ข้างในมีถั่วด้วย
เนื้อเค้กมันแบบ มันนุ่มมากแล้วมันมีหลายชั้นมากอ่ะ แล้วมันก็สอดแทรกกับวิปปิ้งครีมนะครับ
shortcake เป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมมากในญี่ปุ่น แล้วรู้กันหรือไม่ครับว่าผู้ที่เริ่มขาย shortcake คนแรกของโลกนั้น เป็นนักทำขนมชาวญี่ปุ่นนะครับ
生クリームがすごい柔らかくて、口の中でとろけます。美味しい。
美味しい。タイでは誕生日の時にケーキでお祝いするの？
กินสิเหมือนกับญี่ปุ่นเลยครับ
誕生日の人はみんなからご馳走してもらえるの？
จริงๆแล้วถ้าเป็นของไทยเนี่ยส่วนมากนะก็เจ้าของวันเกิดเป็นคนเลี้ยงเนาะใช่ไหมซะส่วนใหญ่
จะสลับกัน
誕生日の人がおごるの？
อ้าวแล้ววันเกิดที่ญี่ปุ่นเป็นยังไงนะครับ เจ้าของวันเกิดเขา ไม่ได้เลี้ยงคนที่มาร่วมงานหรือเพื่อนๆเหรอ
日本ではもうプレゼントとかたくさんもらえたり、
ご飯とかもおごってもらえたり、ケーキとかも持ってきてもらえたりするよ。
อ๋อเหรอ ผมมีแต่ของ
ครีมสดของที่นี่ใช้สูตรเดียวกับร้านเค้กในสาขาในประเทศญี่ปุ่น รสชาติที่หอมหวานจนแทบละลายทำให้สาวๆนั้นอิ่มเอมกันแบบสุดๆเลยครับ สุดยอดของกลิ่นอายแบบญี่ปุ่นที่สัมผัสได้ในประเทศไทย อันดับที่ 2 บรรยากาศแบบญี่ปุ่นแท้ๆเรียวโงคุแห่งสยาม
実はこのスポット、レイがネットで見つけたんだよね。
そうなんです。とにかくインパクトがあった場所。
私たちも行きたかったんだけど、ジャパンエキスポのステージがあったので、
本当に日本を満喫できる場所なんです。ジャックとミキちゃん、楽しんできてね。
จากเลมิกิเดินทางมายังเจพาร์คซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี นั่งรถจากกรุงเทพใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงครับ เจพาร์คเปิดให้บริการมาตั้งแต่เดือนกันยายนปีที่แล้ว ซึ่งรวบรวมเอาร้านดังจากญี่ปุ่น มารวมไว้ที่นี่ที่เดียว ทั้งร้านอาหารชื่อดัง ร้านขายยา และซูเปอร์มาร์เก็ต ที่นี่จะเปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับ
เย้เอ้ยเรามาถึงแล้วฮะ ที่นี่นะฮะยูเมะโดบอกว่าต้องลองมาดูครับ แล้วบอกว่าเฮ้ย ญี่ปุ่นน่ะ ที่นี่คือญี่ปุ่นแน่นอนครับ ผมรับประกันได้ฮะ
แต่อากาศนี่แบบว่า <laughs> รู้สึกอากาศแปลกๆไหม
อากาศมันร้อนมากนะ
ทั้งสองลองเปลี่ยนชุดเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศ เอาละได้เวลาออกสำรวจแล้ว
เฮ้ย
ไปแล้ว
คือบรรยากาศมันพาไปใช่ไหม
ใช่
คือเข้ามาที่พอแต่งตัวอย่างนี้ที่แบบเป็นญี่ปุ่นนะฮะมันรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยมันเหมือนเดินอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นสักแห่งหนึ่งนะ
เสียดายค่ะเนี่ยลูกโป่งอ่ะที่เขาเอาไว้ถือใส่น้ำแล้วก็เด้งดึงใช่เลย
แบบงานวัดอะนะ นะฮะเฮ้ยดีอ่ะได้ซึมซับวัฒนธรรม
รู้ด้วยใช่เอ๊ะเดี๋ยวจะไปดูอะไรกันต่อ
นี่ไง เห็นไหมฮะนี่คืออะไรวัดทองครับ
นี่คือที่อยู่ของเราหรือเปล่า
อาจจะเป็นบ้านของเราไม่ใช่ฮะนี่เขาจำลองมาฮะวัดทองคินคาคุจิที่เกียวโต สวยงามมากครับเป็นสีทองแบบ
ใจกลางของเจพาร์คมีสิ่งก่อสร้างคล้ายๆกับปราสาทคินคาคุจิของเกียวโตซึ่งเป็นหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของญี่ปุ่นอีกด้วยครับ
เขากำลัง ผัดยากิโซบะ
ว้าว
โอ้โห
และนี่ก็คือร้านเอคิจิซึ่งจะใช้เนื้อที่นำเข้าจากญี่ปุ่นเท่านั้นความอร่อยนั้นไม่ต้องพูดถึงเลยเลยครับ ที่ทั้งสองเลือกมานั้นก็คือยากิโซบะผัดเนื้อฮากาตะเนื้อวัวคุณภาพสูงที่แค่ได้กลิ่นก็น้ำลายไหลเลยล่ะครับ ได้ทานอาหารข้างปราสาทคินคากุจิแบบนี้ก็ไม่เลวเลยสินะ
นิ่มๆค่ะ
บรรยายสรรพคุณมาหน่อยฮะ
มันนุ่มมากเลยฉ่ำๆอร่อย
ฉ่ำเลยเหรอเฮ้ยจริงเหรอ
กับซอสด้วยนะมันเข้ากันมากเลย ยอด
เพราะว่ายากิโซบะเนี่ยมันก็ต้องใส่ซอส ของเขาอยู่แล้วนะ
ใช่แล้ว
เส้นนี่มันแบบ เหนียวนุ่มหนึบอ่ะนุ่มหนึบ
หลังจากได้ทานเนื้อกันไปแล้วก็มาต่อกันที่ไอศครีมชาเขียวที่ทำจากใบชาเขียวจากจังหวัดชิซุโอกะและนมจากฮอกไกโดกับบรรยากาศที่แสนผ่อนคลายริมน้ำแบบนี้
บรรยากาศใช่มาก
ยอดอ่ะ
กินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับปราสาทใช่ไหม
ใช่แล้วเฮ้ยที่นี่บรรยากาศดีมากเลยนะฮะรู้สึกแบบ ผ่อนคลายมากเลยครับเวลามัน
มีปราสาท
แบบนี้นะ
ข้างหลังด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่เจพาร์คนะคะ
ครับผม
ก่อนอื่นแนะนำตัวกันเนาะชื่อพี่กรวิจามงคลนะคะชื่อเล่นชื่อพี่กุ้งค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ขออนุญาตเรียกพี่กุ้งแล้วกันนะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับผมแล้วที่นี่จุดเริ่มต้นแหละฮะได้แรงบันดาลใจอะไรยังไงครับที่แบบเฮ้ยอยู่ๆสร้างมาเป็นอเวนิวใหญ่โตมโหฬารสไตล์ญี่ปุ่นแบบนี้
เรียกได้ว่าทางผู้บริหารเราเองเนี่ยค่ะมีความคิดเนี่ยอยากจะให้ที่นี่ค่ะเป็นเหมือนศูนย์กลางการแลกเปลี่ยนระหว่างวัฒนธรรมไทยกับญี่ปุ่น จึงทำให้ที่นี่เนี่ยเป็นเหมือนกึ่งศูนย์วัฒนธรรมก็คือมีทั้งเรื่องของสถาปัตยกรรมที่เป็นแบบสไตล์ญี่ปุ่นที่เราเห็นอยู่แล้วค่ะรวมถึงร้านอาหารร้านค้าด้วย 80% เนี่ยเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นหมดเลยใช่ค่ะถึงเวลาแล้วค่ะไปช้อปปิ้งกันต่อดีกว่านะคะ
โอเคเสียตังค์ฮะ <laughs> ไปเสียตังค์กันขอบคุณพี่กุ้งด้วยนะฮะ
ขอบคุณมากนะคะ
ไปช้อปปิ้งกันครับ Let's go
เรื่องถนัดเลยไปเลยดีกว่า
หากระเป๋าตังค์อยู่ไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ทั้งสองแยกกันสำรวจเพื่อตามหาของที่ต้องการนะครับ
เย้ร้านนี้แล้วกันครับ
แต่ก่อนอื่นต้องกระโดด
มิกกี้ดูจะเพลิดเพลินมากเป็นพิเศษ ทั้งสองตั้งใจจะซื้ออะไรกันแน่นะ
เอ้ย เฮ้ เฮ้คานูโจซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
กลับมาเจอกันแล้ว
แน่นอน
ของมิกกี้ครับเอามาดูหน่อยดีกว่าซื้ออะไรมา
นึกถึงสาวๆญี่ปุ่นนึกถึงอะไร
กิโมโน
นี่ค่ะ
อ๋อขนตา
ใช่ไหม
โอ้สาวญี่ปุ่น
สาวญี่ปุ่นจะแบบแต่งตาเก่งมากเลยนะคะแล้วก็ทำให้ตาแบบดู bling bling เนี่ยก็ต้องเป็นขนตา
ที่มิกกี้ซื้อดูเหมือนจะเป็นช็อกโกแลตกับที่ปลอกแอปเปิ้ล แล้วทางฝั่งจักรล่ะ
เป็นไงล่ะ คือเป็นแบบจักรพรรดิเป็นแบบนักรบมันต้องมีดาบเอามาเล่นอีกเนี่ย เอามาเล่นอีก เอามาเล่นอีกเก็บเก็บเก็บก็ให้เล่น
สุดยอดกลิ่นอายแบบญี่ปุ่นที่สัมผัสได้ในประเทศไทย อันดับที่ 1 หาบ้านแบบคนญี่ปุ่น บริการแบบนี้ก็มีด้วย เรากำลังจะไปทำความรู้จักกับ Real Estate Real Estate ที่ว่านี้ก็คือ บริการจัดหาที่อยู่ที่มีมากมายในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งทางบริษัทจะมีข้อมูลและประวัติของบ้านเช่า รวมไปถึงห้องพักตามที่ต่างๆ เพียงผู้ขอเช่ายื่นเงื่อนไขในการเข้าพัก เช่น สถานที่ ราคา ขนาดของห้อง ทางบริษัทก็จะทำการแนะนำห้องพักที่ตอบต่อความต้องการสูงสุดของลูกค้าได้เลยเลยครับ
こんにちは。こんにちは。もしかして北浦さんですか？
そうです。私が北浦です。本日よろしくお願いします。
よろしくお願いします。ジャック、お家探してるんでしょ？
ใช่จริงๆแล้วเนี่ยเตียงงบประมาณไว้ประมาณ500,000 บาทต่อเดือน
じゃあ今日決めよう。じゃあ今日決めよう。
เอาว่าตัดสินใจวันนี้ก็ได้
本当言ったね。
แต่ถ้าเกิดตัดสินใจวันนี้เนี่ยนะเอา 5,000 บาทต่อเดือนพอ
โอ้ยそういうことか。
ถ้างั้นมีห้องหลายห้องให้ได้เลือกใช่ไหม
そうですね。はい、いろんな部屋がございます。はい、うちのタイ人スタッフが今日お部屋の方ご案内させていただければと思います。ナチャリーです。
สวัสดีครับ
เงื่อนไขของจักรมีด้วยกัน 3 ข้อนะครับ ค่าเช่าเดือนละประมาณ 50,000 บาท ใกล้รถไฟฟ้า ห้องนอนที่กว้างไม่น้อยกว่า 50 ตารางเมตร จะมีห้องพักแบบที่จักรต้องการหรือเปล่านะครับเนี่ย
นี่นะคะ เราไปดูมาให้เรานะคะคือมีโครงการมานำเสนอ3โครงการนะคะ ต่าง
ห้องพักของจักรจะเป็นแบบไหน กลับมาลุ้นกันต่อในช่วงหน้านะครับ
ว้าวค่ะ เชิญเข้าไปดูด้านในเลยค่ะ
Doki Doki Japan ドキド
Japan ค่ะ
広
เข้าไปดูด้านในเลยค่ะ
めっちゃ広い。
เฮ้ยโอ้โห
ทุกคนตามมาดูห้องพักของจักรที่นี่เป็นอพาร์ตเมนต์ซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าแบริ่ง มีห้องนั่งเล่น และก็มีห้องนอน เหมาะสำหรับคนที่ต้องการพักอาศัยคนเดียวครับ
家具もついてるよ。
ที่จริงเมืองไทยเนี่ยฮะเวลาเขามาซื้อคอนโดอะไรเขาจะมี built-in furniture ให้ครบเลยอยู่ได้เลยสบาย
そうなんだ。
อ่ะญี่ปุ่นไม่ได้เป็นอย่างนี้เหรอ
え、もう日本はなんもない。
なんもない。
โอ้เปลืองแย่เลยเนี่ยโอ้เดินมารอบแล้ว โอ้โห survey มาทั่วห้องแล้วครับ มันก็โอเคแต่อยากรู้ราคาหน่อยเท่าไหร่
อ๋อห้องนี้ไม่แพงนะคะ ห้องเนี้ยน่ะประมาณ 38,000 บาท แต่ว่ารวม Wi-Fi แล้วนะคะ รวมเคเบิลเรียบร้อยแล้ว
โอ้มี Wi-Fi
ไม่แพงเนาะ
いいねいいね。
ใช่
มันมีห้องที่แบบใหญ่กว่านี้ดูดี
โอเค คุณแจ็คอยากได้ห้องที่ใหญ่กว่านี้ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ พอดีแป้งมีอีกห้องนึงนะคะ
ครับ
ห้องเนี้ยขนาดใหญ่มาก
เหรอฮะ
เดี๋ยวแป้งพาไปดูดีไหมคะ
มีจริงใช่ไหมฮะ
มีค่ะ
ใหญ่กว่านี้หรูกว่านี้
นอกจากนี้ยังมีส่วนให้พักผ่อนหย่อนใจอื่น ๆ ด้วยนะครับ ซึ่งรวมไปถึงสระว่ายน้ำทั้งหมดนี้ในราคาที่ไม่แพงเลย ต่อไปมาดูห้องที่สาวๆ และทีมงาน Doki Doki Japan เลือกให้จากบ้างนะครับ
เชิญเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ใหญ่มากนะ
ใช่ค่ะ ห้องขนาดนี้เรานี่คือ
แบบ
109 square เมตรนะคะ 109 110 square เมตรนะคะ
ครับ
広
นี่คือ living room นะคะ
ที่นี่ตั้งอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้านานา ห้องพักกว้าง 2 ห้องนอน ดูหรูหราแบบสุดๆเลยครับ
ในห้องนอนนะครับ
わあ、めっちゃ綺麗。
モダンチックな感じで。
นี่ขอดูวิวหน่อย โอ้
เฮ้ย
วิวนอกหน้าต่างที่มองออกไปได้ไกลสุดสายตา ช่วยผ่อนคลายความเมื่อยล้า จากความวุ่นวายของสังคมเมืองได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว แน่นอนว่าทั้งเฟอร์นิเจอร์ และก็เครื่องใช้ก็มีให้อย่างเพียบพร้อมเลยครับ
เป็นโครงการที่ลูกค้าเนี่ยให้ความนิยมมาก ห้องเนี่ยจะเต็มอยู่ตลอดเวลา
ตลอดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ แทบจะต้องต่อคิวกันเลย คุณแจ็คโชคดีมากนะคะ
โอ้ห้องนี้ยังว่างอยู่
ใช่ค่ะ
ว้าว เฮ้ยน่าสนใจนะ
ลัคกี้ลัคกี้บอย
ลัคกี้เดี๋ยวสิครับ ดูมารอบแล้ว ราคาเท่าไหร่ครับ ราคาเท่าไหร่
อ๋อ ไม่แพงค่ะ ไม่แพง ห้องขนาดนี้นะคะ แล้ว location แบบนี้เนี่ย ห้องเนี้ยอยู่ที่ประมาณ 80,000 กว่าบาท
โอ้
8万5000バーツ。
80,000กว่าบาท
ใช่ค่ะ
โอ้
本当に綺麗なお家。
ดูจากจะชอบใจมุมโซฟาตรงนี้มากเลยทีเดียว
เหมาะกับคุณแจ็คมากเลยนะคะ
もうジャックにぴったりだよ。
เนี่ย
似合ってるもう。
ใช้ได้ไหมฮะ
ใช้ได้
ใช้ได้นะ
ดีค่ะ
ดูดีนะฮะ
ใช่
もうこれはもうここジャックここで決定だね。
そうだね、もう決まり。
もう契約書取り行きましょう。
หมดสิทธิ์หมดสิทธิ์แล้วนะคะ โอเคงั้นเดี๋ยวแป้งไปเตรียมสัญญาเลยนะคะ
เชิญครับ
เย้ไป
行きましょう。
เดี๋ยวรออยู่นี่นะ เดี๋ยวรออยู่นี่นะ
ありがとう。
รออยู่นี่นะ ได้เวลาหนีแล้วครับ หนีดีกว่า
次回は東京駅の駅弁特集です。
イエーイ。お弁当。
駅弁っていうのは、鉄道の駅で売ってたり、あと新幹線の中で売ってるお弁当が駅弁って言うんだけど、なんかね、東京駅だと全国のが食べれるんだって。
いろんなところのからね、食べられるよね。
100種類以上のね、お弁当がある。
すごいよね。
東京駅でもう全国のお弁当が食べれちゃうってこと、駅弁が。
そうそう
すごい。
ตอนต่อไปสุดยอดเบนโตะของดีจากทั่วประเทศญี่ปุ่น ที่หาซื้อได้ในร้านเดียว ความอร่อยที่บรรจุลงกล่องได้อย่างหมดจด ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ
3 2 1
อะไรอ่ะไม่มันมีอะไรแบบนี้ด้วยเหรอ
โอ้ดีจังเลยอ่ะ
Doki Doki Japan!